เหนื่อยเพราะนั่งสมาธิผิดวิธี นี่คือคำตอบจากพระพุทธเจ้า เคล็ดไม่ลับพร้อมเปิดเผย หลายคนอยากมีสมาธิ แต่ยิ่งพยายามกดจิตให้สงบ กลับยิ่งเหนื่อยและฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า สมาธิไม่ใช่การข่มจิต แต่เป็นผลของสติที่ต่อเนื่อง ถ้าเราฝึกสติเล็กๆ ในสิ่งที่ทำทุกวัน ไม่ว่าจะหายใจ เดิน กิน หรือพูด สมาธิจะค่อยๆ เกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ วันนี้เราจะพาคุณมาเข้าใจความสัมพันธ์ของสติและสมาธิ พร้อมแนวปฏิบัติที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สมาธิกลายเป็นธรรมชาติของจิตใจครับ สติคือต้นทุนของสมาธิ หลายคนอยากมีสมาธิ แต่กลับเหนื่อยทุกครั้งที่ฝึกเพราะนั่งแล้วฟุ้งซ่าน บังคับจิตให้หยุดคิด แต่ยิ่งคิดมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสทางลัดไว้แล้ว และท่านไม่ได้บอกให้เพ่ง ให้ตึง แต่ให้ทำสิ่งหนึ่งทุกวัน ถ้าทำได้สมาธิจะเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ จะเปิดเผยวิธีนั้นจากคำสอนตรงในพระไตรปิฎก และประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ผู้รู้จริง เพลง 1. เข้าใจความสัมพันธ์ของสติและสมาธิตามพุทธวจนะ 2. เห็นว่าทำไมสติจึงเป็นต้นทุนของสมาธิ 3. ได้แนวปฏิบัติที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องรอเวลานั่งสมาธิ 4. เข้าใจความแตกต่างระหว่างสมาธิแบบบังคับ และสมาธิที่เกิดจากสติ 5. มีแรงบันดาลใจทำต่อเนื่อง จนสมาธิกลายเป็นธรรมชาติของจิต สมาธิทำไมถึงยากสำหรับหลายคน คุณเคยนั่งสมาธิแล้ว รู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าทำงานทั้งวันไหม ยิ่งอยากให้จิตสงบมันยิ่งฟุ้ง ปัญหานี้เกิดกับผู้เริ่มต้นเกือบทุกคน สาเหตุหลัก เข้าใจว่าสมาธิคือการบังคับจิตให้หยุดคิด ผลคือเกิดความตึงเครียดในกายใจ สมาธิไม่เกิดหรือเกิดแป๊บเดียวแล้วหาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิไม่ใช่การข่มจิต แต่เป็นผลของการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง แล้วสติจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเองได้ยังไง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นชัดในอีกไม่กี่นาทีนี้ สติรากฐานในโพธิปักขิยธรรม ในโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ การสติปัฏฐานการตั้งสติ 4 ประการ ถูกวางไว้ก่อนสมาธิ พระไตรปิฎก ภิกษุทั้งหลาย สติเป็นทางสายตรงเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ เหมือนการปลูกต้นไม้ สติคือดินที่ดี สมาธิคือดอกไม้ที่เบ่งบาน ไม่มีดินที่อุดม ไม่มีดอกไม้ที่งาม ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ คุณจะเลิกกดดันตัวเองเรื่องสมาธิไปตลอดชีวิต ความต่างของสมาธิสองแบบ 1. สมาธิแบบบังคับ เกิดจากการเพ่งกดจิตอยู่ได้ไม่นาน เหนื่อยและฟุ้ง กลับ 2. สมาธิจากสติเกิดเองเมื่อจิตรู้ตัวบ่อย นุ่มนวล ยั่งยืน ไม่มีความเครียด ครูบาอาจารย์สอนว่า อย่าเพ่ง แค่รู้ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด และทำให้คิดว่าสมาธิเป็นเรื่องยาก เริ่มจากกิจวัตรนี่ง่าย ตื่นมารู้สึกถึงลมหายใจ เดินไปทำงาน รู้ว่ากำลังเดิน พูด รู้ว่ากำลังพูด ก่อนนอน รู้ลมหายใจเข้าออก 3-5 นาที ไม่ต้องเพิ่มเวลา แต่เพิ่มความรู้ตัวในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เดินบิณฑบาตก็มีสมาธิได้หากมีสติ คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วทุกวัน แค่เติมสติลงไป สติคือการลงทุนที่ได้กำไรเป็นสมาธิ ไม่ต้องรอวันว่าง ไม่ต้องรออารมณ์ดี ทำได้ทุกวัน จิตจะตั้งมั่นเอง อย่าตามหาสมาธิ แต่ให้สร้างสติ แล้วสมาธิจะตามมา และในตอนต่อไป คุณจะได้รู้วิธีฝึกสติให้กลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องนั่งสมาธิแม้แต่นาทีเดียว เปลี่ยนสติให้เป็นนิสัย สติไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะนั่งสมาธิครั้งเดียว แต่คือทักษะที่ต้องฝึกจนติดตัว ในตอนนี้ผมจะพาคุณฝึกสติแบบง่ายๆ ทำได้ทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องฝืน และนี่แหละคือกุญแจที่ทำให้สมาธิเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่คุณจะได้ฟัง 1. เข้าใจว่าทำไมสติถึงหายตลอดเวลา 2. วิธีสังเกตสัญญาณว่าเรากำลังขาดสติ 3. เทคนิคฝึกสติระหว่างทำงาน ระหว่างเดิน ระหว่างคุย 4. เปลี่ยนการฝึกสติจากสิ่งที่ต้องทำเป็นสิ่งที่อยากทำ 5. เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจตั้งแต่วันแรก
1. ทำไมสติถึงไม่คงอยู่ คุณเคยตั้งใจว่าจะมีสติทั้งวัน แต่พอผ่านไปชั่วโมงเดียวก็ลืมหมดไหม เพราะจิตมีนิสัยไหลออกนอกตลอดเวลา ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเหมือนลิงที่ไต่จากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง ถ้าไม่ฝึกให้รู้ทันความเคยชินของจิต จะพาเราไปเรื่อยๆ จึงต้องเริ่มใหม่บ่อยๆ ไม่ใช่ผิดพลาดแล้วเลิก ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองลืมสติ แปลว่าคุณมีสติแล้วครึ่งหนึ่ง 2. สัญญาณเตือนว่ากำลังขาดสติ รู้ตัวอีกที คิดเรื่องอดีตหรืออนาคต ทำอะไรแบบอัตโนมัติ จบไปโดยไม่รู้ว่าทำ อารมณ์ขึ้นลงง่าย หงุดหงิดหรือฟุ้งซ่าน ครูบาอาจารย์บอกว่าสติจะอยู่กับเราเสมอ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวในกาย ทุกครั้งที่คุณหายใจแบบไม่รู้ตัว คุณกำลังปล่อยให้สติหลุดไป 3. เทคนิคฝึกสติ สติระหว่างวัน ระหว่างทำงาน รู้การขยับมือ การพิมพ์ การหยิบของ ระหว่างเดิน รู้สัมผัสเท้าแตะพื้น ระหว่างคุย รู้ความรู้สึกในร่างกายตอนพูด ไม่ต้องทำทั้งวันแบบตึงเครียด แต่ให้มีจุดนึกได้บ่อยๆ หลวงพ่อท่านสอนว่าสติคือการนึกได้ ไม่ใช่การเพ่งอยู่ คุณไม่ต้องนั่งขัดสมาธิก็ฝึกสติได้แล้ว 4. จากฝืนสู่เป็นนิสัย ช่วงแรกเหมือนต้องเตือนตัวเอง แต่เมื่อทำซ้ำๆสติจะเกิดอัตโนมัติเหมือนคนหัดขี่จักรยาน วันแรกต้องคิดเยอะ แต่พอคล่องก็ไม่ต้องคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดที่ทำซ้ำๆนั่นแหละ คือสิ่งที่จิตจะยึดเป็นวิถีฝึกสติจนไม่ต้องตั้งใจ วันนั้นสมาธิจะอยู่กับคุณทั้งวัน 5. สรุปและแรงบันดาลใจ ในการฝึกสติไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือเครื่องป้องกันจิตไหลไปกับกิเลส เมื่อสติเป็นนิสัยสมาธิจะคงอยู่แม้ขณะทำงานทำกับข้าวหรือพูดคุย ไม่ใช่รอให้จิตว่างแต่สร้างสติในทุกสิ่งที่ทำและในตอนต่อไป คุณจะได้รู้วิธีใช้สติแก้ฟุ้งซ่านจนกลายเป็นสมาธิอย่างนุ่มนวลทำแบบนี้ทุกวันสมาธิจะมาเอง ใช้สติล้างฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านคือศัตรูตัวฉกาจของสมาธิ ยิ่งพยายามไล่มันมันยิ่งไล่เรากลับ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าต่อสู้กับฟุ้งซ่าน แต่ให้รู้เท่าทันมัน วันนี้ผมจะพาคุณใช้สติเป็นน้ำเย็นล้างความฟุ้งให้หายไปอย่างนุ่มนวล ธรรมชาติของฟุ้งซ่าน ถ้าคุณพยายามไล่ความคิดคุณกำลังสู้กับเงาของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตมีธรรมชาติไหลเหมือนสายน้ำ ฟุ้งซ่านเกิดเพราะสติหลุดและจิตไปเกาะสิ่งเร้าภายนอกหรือความจำภายใน การฝึกไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือการรู้ทัน ทันทีที่คิดเกิดเพราะสูตรหลายแห่งเช่นสติปัฏฐานสูตรบอกให้รู้ว่ากำลังคิดไม่ใช่หยุดคิด ความคิดไม่เคยเป็นปัญหา ปัญหาคือเราหลงไปกับมัน ความผิดพลาดของการข่มจิต ผู้ปฏิบัติใหม่มักบีบคั้นตัวเองให้นิ่ง ผลคือเกิดสมาธิแข็งเครียดไม่ผ่อนคลาย สมาธิแบบนี้อยู่ได้ไม่นานและกลับมาฟุ้งหนักกว่าเดิม ครูบาอาจารย์เช่นหลวงพ่อช้าเคยบอกว่าความคิดเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน แค่รู้ว่าเขามาแล้วเขาก็ไปเอง คุณไม่ต้องไล่แขกออกจากบ้านเขาออกไปเอง ถ้าคุณไม่ชวนคุย ใช้สติรับรู้ฟุ้งซ่านเมื่อความคิดเกิดให้บอกตัวเองในใจเบาๆ เช่นคิดแล้วไม่ตามต่อ ไม่ตีความ แค่รู้แล้วกลับมาที่กายหรือลมหายใจ เป้าหมายคือรู้ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนความคิดไม่ทันลากไปไกล การรู้แบบนี้จะค่อยๆทำให้จิตตั้งมั่นเอง สติไม่ใช่ดาบฟันความคิด แต่เป็นแสงสว่างที่ทำให้มันหายไปเอง ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าฟุ้งแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันคือการปั้นกำลังสมาธิ ยิ่งรู้บ่อยจิตยิ่งอยู่กับปัจจุบันนานขึ้น เหมือนหัดพายเรือในกระแสน้ำแรง ช่วงแรกพายไม่ไหว แต่พายบ่อยๆ แข็งแรงขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่าสมาธิที่เกิดจากสติเป็นสมาธิที่ปราศจากความตึงอย่า กลัวฟุ้งซ่าน เพราะมันคือครูที่สอนให้เรามีสติเร็วๆ ขึ้น ฟุ้งซ่านไม่ใช่อุปสรรค แต่คือโอกาสฝึกสติทุกครั้งที่รู้ทันความคิด คุณกำลังสร้างรากฐานสมาธิที่ยั่งยืน ไม่ต้องรอให้ฟุ้งหายไป แต่ให้ใช้มันเป็นบันไดสู่ความสงบ ต่อไปคุณจะได้เรียนรู้วิธีรักษาสมาธิให้อยู่กับคุณทั้งวันแม้กำลังทำงานหรืออยู่ท่ามกลางผู้คน รักษาสมาธิให้อยู่กับเราทั้งวัน สมาธิไม่ใช่สิ่งที่มีเฉพาะเวลานั่งหลับตา พระพุทธเจ้าสอนว่าสมาธิที่แท้คือจิตที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของศีลและสติ ไม่ใช่เพ่งบังคับจิตสามารถคิดพูดทำงานได้ แต่ไม่ฟุ้งไม่หลง
ตัวอย่างในพระไตรปิฎก กัสสปะ เดินบิณฑบาตด้วยสมาธิที่ต่อเนื่อง ถ้าสมาธิทำให้คุณใช้ชีวิตไม่ได้ แปลว่าคุณกำลังทำผิดทาง ใช้สติสิ เป็นเกราะป้องกันสมาธิ สมาธิจะหลุดทุกครั้งที่สติหลุด สติทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันจิตไม่ให้ไหลไปไกล รู้ทันอารมณ์ตั้งแต่ยังอ่อน เช่นรู้ว่ากำลังรำคาญ ก่อนจะกลายเป็นโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ถูกกิเลสครอบงำ อย่ารอให้หลุดสมาธิแล้วค่อยแก้ จงป้องกันตั้งแต่ต้นทางเชื่อมสมาธิกับกิจวัตร ตื่นมารู้ตัวตอนวางเท้าลงพื้น อาบน้ำ รู้สัมผัสน้ำ กินข้าว รู้รส รู้เคี้ยว เดินทาง รู้จังหวะก้าว หลวงพ่อท่านสอนว่า สมาธิที่แท้คือจิตที่อยู่กับปัจจุบัน ซ้ำๆจนเป็นนิสัย ทุกอย่างที่คุณทำคือโอกาสรักษาสมาธิ ทำให้สมาธิเป็นธรรมชาติ เลิกคิดว่าสมาธิคือสิ่งพิเศษ เห็นมันเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ภาระ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางหรือหน้าตาเพื่อให้ดูสงบ สมาธิที่แท้จะไหลไปกับชีวิตเหมือนลมหายใจที่ไม่ต้องบังคับ สมาธิที่ดีจะทำให้คุณเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ฝืนเป็นใคร สมาธิทั้งวันเกิดจากสติที่ต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ไม่ต้องนั่งนาน แต่รู้ตัวบ่อย ถ้าคุณมีสติ สมาธิจะอยู่กับคุณเอง เหมือนเงาที่ตามตัว สมาธิเพื่อปล่อยวางทุกข์ การมีสมาธิไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย เพราะแม้จิตสงบ ถ้ายังยึดก็ยังทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ เพื่อเห็นความจริงและปล่อยวาง วันนี้คุณจะได้รู้วิธีใช้สมาธิ ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ แต่เพื่อปล่อยทุกข์ออกไป สมาธิไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย สมาธิเหมือนเรือ แต่จุดหมายคือฝั่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิเป็นเครื่องทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อให้ใช้พิจารณาธรรม ถ้าหลงยึดในความสงบ จะกลายเป็นอาสวะแบบหนึ่ง สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา อาจทำให้ติดในความสงบและไม่ก้าวหน้า อย่าเอาเรือไว้บูชา แต่จงใช้มันข้ามไปฝั่ง ใช้สมาธิเพื่อเห็นความจริง เมื่อจิตสงบพอ ให้หันมารู้ความไม่เที่ยงของสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นความเปลี่ยนแปลงของกายและจิตในปัจจุบัน รู้ว่าความสุขความทุกข์ ความคิด ความรู้สึก ล้วนเกิดแล้วดับ พระอัญญาโกณฑัญญะที่บรรลุเพราะเห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ ใจก็เริ่มปล่อย เปลี่ยนสมาธิเป็นปัญญา สมาธิทำให้จิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ จึงมีพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน ใช้สติพิจารณาไตรลักษณ์ในทุกสิ่งที่มากระทบ ปัญญาที่เกิดจากสมาธิจะตัดกิเลสได้จริง ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี หลวงปู่ดูสอนว่า เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว เพียงมองก็เห็นความจริง ความรู้ที่ไม่เปลี่ยนใจไม่ใช่ปัญญาที่แท้ จากพระไตรปิฎก พระสารีบุตรใช้สมาธิประกอบปัญญา จนบรรลุอรหันต์ภายในเวลาไม่นาน พระมหากัปปิยะใช้สมาธิในชีวิตประจำวัน พิจารณาความไม่เที่ยงจนสิ้นกิเลสทุกตัว ชี้ว่าสมาธิเป็นเพียงฐาน แต่การปล่อยวางต้องใช้ปัญญาที่เห็นตามจริง แม้พระอรหันต์ก็ไม่ได้ยึดในสมาธิ สติคือต้นทุน สมาธิคือดอกผล ปัญญาคือการใช้ผลนั้นปลดหนี้ทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อรู้และปล่อยวาง ใจก็เป็นอิสระ อย่าหยุดที่สมาธิ จงใช้มันเพื่อเดินต่อ จนถึงความหลุดพ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ ทั้งหมดนี้คือแนวทางที่พระพุทธองค์และครูบาอาจารย์ได้สอนไว้ว่า อย่าพยายามเอาสมาธิ แต่ให้สร้างสติ แล้วสมาธิจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หากคุณนำไปทำทุกวัน ไม่ว่าจะเดิน นั่ง ทำงาน หรือพูดคุย เมื่อสติกลายเป็นนิสัย สมาธิก็จะอยู่กับเราเหมือนเงาที่ตามตัว และเมื่อสมาธิตั้งมั่น ปัญญาย่อมเกิด ทำให้เราเห็นความจริงของชีวิต และปล่อยวางความทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า สติคือทางสายตรงเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ แล้วคุณล่ะครับ เวลาที่รู้สึกฟุ้งซ่านที่สุด คุณใช้วิธีไหนเรียกสติกลับมา ลองเล่าแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทางธรรมของเรา เพื่อที่เราจะได้เดินบนเส้นทางแห่งสติ สมาธิ และปัญญาไปด้วยกัน ธรรมะสวัสดี